ลุงกาแมววังโปนตันเตรโนอีงานมหกรรมสินค้า ไทยนองเขมรสองพันยี่สิบสาม อีจังหวัดสุรินทร์สวัสดีค่ะ ตอนนี้โบก็อยู่ในบูธ
ขนมไทยโบราณ
ไม่แน่ใจว่าบูธของอะไร เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์นะ แต่ว่าเป็นงานมหกรรมสินค้า ชายแดนไทยกัมพูชา สองพันยี่สิบสาม ณ จังหวัดสุรินทร์ สวัสดีค่ะคุณพี่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้มาจากที่ไหนคะ
มาจาก อ่า อะ ลำชีค่ะ แม่นารีขนมไทย
มา
หมายถึง
จากลำชีแม่นารีขนมไทยนะคะ
ค่ะ
ก็คือ
โบราณ
เป็นอันนี้เขาเข้าร่วมในโครงการสุรินทร์เบสนะคะ
สุรินทร์เบส
ก็คือสินค้าที่ได้รับคัดเลือกว่าเป็นสินค้าที่ดี แล้วก็ท่านสามารถที่จะไปช็อปได้ใน ดับเบิลยู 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 สุรินทร์เบสได้นะคะ ถ้าท่านอยากทานขนมไทยเนาะ อันนี้เขากำลัง อันนี้พี่กำลังใส่อะไรอยู่คะ
ขนมตะนอดค่ะ ขนมตาล เราใช้ตาลแท้
ขนมตาล
ไม่ใส่ผงฟู หมักตาลให้เป็นยีสต์
อืม
ไม่ใส่
อันนี้ นมตะนอดขนมขนมตาลนะคะเขาไม่ใช้
ใช่
ไม่ใช้ไม่ใช้อะไรนะพี่
ผง ผงฟู
ไม่ใช้ผงฟูจริงเหรอ มันฟูได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ ใช่
อืม
หมักตาลให้เป็นยีสต์
หมักตาลให้เป็นยีสต์
หมักตาลกับแป้ง แป้ง ยีสต์ น้ำตาล สาม ตัว แล้วก็ตากแดด
อ๋อจริงเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ยงั้นหนูต้องไปเรียนทำแล้วหนูทำขนมตาลไม่สวย
ไปเรียนค่ะต้องไปเรียนนะคะ สูตรธรรมชาติ แล้วก็ใช้วัสดุจากธรรมชาติ
โอ้โห
แล้วตาลเราตาลแท้ ตาลในนา
ตาลในนาบ้านหนูมีตาลเยอะนะคะ
ค่ะยีเองอะไรเอง ค่ะ เดี๋ยวพี่จะไปขโมยนะคะ
ไม่เอาเลยพี่เอาเลยจริงๆเนี่ยที่นาหนูอะตาลเยอะนะ
<chuckles> โอเค บอกพิกัด ใช่เดี๋ยวพี่ไปเอา
อยู่บ้านทุลวงอะนาหนูอะใช่
อยู่บ้านพลวง จ้ะ โอเคเสร็จ
นาที่มีตาลเยอะที่สุดเพราะหนูต้องการอนุรักษ์นะห้ามใครไปตัดต้นตาลหนูนะหนูอะมีช่อง YouTube ด้วย
ค่ะ เดี๋ยวพี่จะ เดี๋ยวพี่จะติดต่อไปโดยตรง พี่จะไปขโมยตาลเธอ
ได้ค่ะ เพราะว่าไม่มีใครเอาอ่ะพี่
<laughs> ค่ะ
พี่หนูถามหน่อย ตาลเนี่ย แต่ทำไมคนว่าตาลตาลตาลที่นาหนูมันจะมันจะรสฝืดอ่ะเวลามาทำขนมมันมันต้องเฉพาะเตา
ใช่คุณยีเสร็จ
เฉพาะ
เอาไปใส่ผ้าขาว แล้วก็ทิ้งให้น้ำมันลงให้หมด เราจะเอาแค่เนื้อ น้ำมันจะทำให้เฝื่อน แล้ววิ วิธีดึงตาล มันจะมีเส้นตรงก้นมันน่ะ
อ่า
เส้น มันจะมีเส้น เส้นตรงกลางด้วย
อ่า
ถ้าเราเอาเส้นนั้นออกมันจะไม่เฝื่อนเลย
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ มันจะมีเส้นที่จะทำให้รสชาติตาลน่ะเฝื่อน
โอ้โห
เราต้องดึงเส้นในตาล ลูกตาลออก แล้วก็ยี ยีเสร็จก็เอามาโยงเอาแต่เนื้อ โดยที่ไม่มีวัสดุอื่น เอาแค่เนื้อจากลูกตาลจริง ๆ อะ ไม่ให้มีน้ำ น้ำนั่นจะทำให้มันเฝื่อน
โอ้เหรอคะ
ค่ะ
อ๋อหนูก็เข้าใจผิดมาตลอดคิดว่าตาลที่เอามาทำเนี่ยจะต้องเอ่อเป็นพันธุ์มันด้วย
ไม่ ไม่ค่ะ
อ๋อก็คือตาลไหนก็ได้โอ้เดี๋ยวต้องหนูต้องไปเรียนถ้าคนอยากเรียนทำขนมตาลแบบ
ใช่ สูตรโบราณ
สูตรโบราณเนี่ยต้องไปที่แม่น รีรัตน์ขนมไทยโบราณนะสามารถที่จะไป search ค้นได้ที่
ค่ะ
surin best dot com นะคะ
ค่ะ
อ่าแล้ววันนี้ขอนี่คือกลุ่มอำเภอเมืองใช่ไหมคะตัวแทนกลุ่มอำเภอเมือง
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในส่วนตำบลคลอโคมีอะไรมา
เอ่อ
present อีกคะมีอะไรนำเสนออีก
ก็เราจะทำขนมเทศกาล เป็นขนมไหว้ ขนม ขนมเทียน ขนมใส่ไส้ ข้าวต้ม ขนมทุกอย่างที่เซ่นไหว้ในช่วงโดนตาเนี่ยค่ะ ทุกอย่างพวกนางเล็ด
อืม
พวกขนมทุกอย่างกระตางรางกันเตรียม
ว้า
รับหมดค่ะ
เอ่อแซนโนตาก็คือประเพณีของชาวเขมรนะคะที่จะมีการเซ่นไหว้บรรพบุรุษซึ่งจะเป็นเทศกาลที่แบบคนจะ
ใช่
นิยมมากแล้วก็
ค่ะ
จะมีขนมที่ใช้ในการเซ่นไหว้ซึ่ง
ใช่ขนมประเพณี
แม่นารีรัตน์เนี่ยเขารับทำขนมด้วยนะคะทุกท่านถ้าใครอยากสั่งก็สั่งที่สุรินทร์เบส
ต้องต้องสั่งล่วงหน้านะคะ เพราะว่าเราไม่ได้มีออร์เดอร์ไว้ คุณต้องสั่งมาวัน
อืม
สอง วันเราถึงจะเตรียมให้ เข้าไปสั่งในเพจ แล้วก็จองเราถึงจะทำให้ได้
อ๋อต้องจอง
เพราะว่าเรารับออร์เดอร์เท่านั้น เราไม่ได้ทำรอใคร
อ่าแล้ววันนี้พี่มี present
มี มี
present อะไรอีกคะ
ค่ะ มีขนมเข่ง ขนมเทียน
โอ้ดูน้องๆมากินขนมค่ะนี่น้องๆมา
แล้วก็ อันนี้ค่ะ ข้าวต้มด่าง
อ่าเดี๋ยวถามน้องแป๊บหนึ่งน้องๆมาจากโรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนบ้านกวดวิทยาคารค่ะ
บ้านกรวด
ค่ะ
อยู่ที่ไหนคะ
จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะอำเภอบ้านกวด
โอ้กี่โมงปีบุรีรัมย์ <laughs> ทำไมได้มางานนี้คะเนี่ย
มาดูงานอยู่โรงเรียนสิรินธรก็เลยแวะมาที่นี่ค่ะ
อ๋อแล้วทำไมถึงตัดสินใจมาซื้อขนมร้านนี้คะ
น่ากินค่ะ แล้วก็สะอาด
น่ากินค่ะนี่ต้องถ่ายรูปแล้วน่ากินนะคะสาวๆจากบุรีรัมย์ขอบคุณมากนะคะ อ่านะคะนี่คือเด็กๆจากโรงเรียนบ้านกรวดนะคะจังหวัดบุรีรัมย์ก็มาเยือนถิ่นสุรินทร์แล้วก็มาอุดหนุนขนมของจังหวัดสุรินทร์อู้ดีความดีใจมากเรียนกีโมปีจังหวัดบุรีรัมย์กีกะโมติงนมเอของสเรนเนาะ เพราะว่าเขาจัดได้สวยอันนี้ก็อันนี้ได้ขนมอะไรต่อนะคะเมื่อกี้
อันนี้ขนมที่ อ่า ขนมเข่งไส้เค็มค่ะ มีทั้ง
ขนมเข่งไส้เค็มนะคะ
ค่ะ
อันนี้กี่ฮาวขนมเข่งไส้เบียร์ไพร
ค่ะ ไส้ ไส้หมูนะคะ
ไส้หมู
หมูแล้วก็ถั่ว
ไส้หมูแล้วก็ถั่วอันนี้ก็จะเป็น
ข้าวต้มด่างค่ะหรือกี้ด่าง
อันนี้ ข้าวต้มด่างภาษาไทยนะคะข้าวต้มด่างแต่ภาษา
ค่ะ อันนี้สรรพคุณคือมัน มันขับสารพิษในร่างกาย เพราะว่าด่างอะ เราเอา เขาเรียกว่าอะไรนะ กระดอตาลน่ะ ไอ้ที่
อะไรอ่ะ
ไอ้ดานตาลตัวผู้อะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ เราเอาตัวนั้นมาเผา
อ๋อเหรอคะ
ให้เป็นถ่าน แล้วเราก็กรองเอาเฉพาะน้ำมาแช่ข้าว
อ๋อ
แล้วเราไม่ได้ใส่อย่างอื่น คือด่างนี่เราทำเอง เราไม่ใช่ ใช้ด่างสังเคราะห์
อ๋อถึงเรียกว่าข้าวต้มด่างใช่ไหมหนูก็งงว่าทำไมเขาเรียกข้าวต้มด่าง
ใช่ ค่ะ การทำด่างจากธรรมชาติใช่
อ๋อนี่ความเป็นมาเอง อุ้ยนี่วันนี้ได้ความรู้นะคะเนี่ยว่าเอาส่วนที่เป็นดอกเพศผู้ของ
ค่ะ ของตาล
ของตาลมาเผาแล้วก็กรองเอาน้ำมาแช่กับ
เป็นถ่าน ใช่
แช่กับข้าว
ใช่
ใช่ไหมแล้วก็ ทำเป็นอันนี้ อันนี้แล้วในขนมด่างเนี่ยมีส่วนผสมอะไรบ้าง
ค่ะ มีกะทิที่เราคั่วจนแตกมันแล้วแล้วก็น้ำด่างมาแช่ให้ข้าวแล้วก็ห่อแล้วก็ต้มแค่นี้ค่ะ
กะทิ อืม โอ้เฮ้ยหนูไม่เคยรู้นะ
แล้วก็ ค่ะสรรพคุณของของของข้าวต้มด่างคือ
อ๋อ
ขับสารพิษในร่างกาย
อ๋อขับสารพิษในร่างกาย
ในลำไส้เพราะว่าด่างอ่ะจะมีฤทธิ์ล้างพิษอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ
มันก็เลยเป็นอาหารภูมิปัญญาโบราณที่แบบว่ากินแล้วก็ช่วยภายในเราได้
โอ
ค่ะข้าวต้ม้ด่างเนี่ย
นี่นะคะ ทุกท่าน ท่านกินขนมด่างแล้วท่านยังมีประโยชน์เนี่ย อันนี้โห อันนี้ภูมิปัญญาของแท้เลยนะ
ค่ะภูมิปัญญาค่ะ
ภูมิปัญญาของแท้นี่นะ ถ้าใครอยากรู้
ที่ว่าโบราณ
โอ้ไม่ธรรมดาเอาแล้วนี่อะไรคะแม่นันแม่นัน
อันนี้เป็นกระยาศาสตร์ค่ะ
เออ มาคานมาเตเนอร์โมสเรนต้องสีกยาศาสตร์นั่นเองต้องกินกยาศาสตร์นี่ของแม่นัน
ค่ะ ค่ะ แม่นันค่ะอันนี้ของญาติที่อยู่อ่าบุรีรัมย์
แม่นันนะคะ อืมนะคะ
เราดึงมาเผื่อขาย
กยาศาสตร์เนี่ยที่บุรีรัมย์ขึ้นชื่อมาก
ใช่
อ๋อน้องก็ตาถึงนะเนี่ยคนบุรีรัมย์ <laughs> เขามาสุรินทร์เขามาอุดหนุนสินค้าเขาเฉย
ใช่ <laughs> ค่ะอันนี้เป็นทองม้วนของเรา
ทองม้วนฮะร้านนี้ทองอะทอง
ใช้เตาถ่านค่ะ
เอาใช้เตาถ่านเหรอ
ค่ะปกติเขาจะใช้เตาไฟฟ้า
ทำที่ไหนทำที่ไหนเนี่ยจะไปดูเนี่ย
ลำชีเหมือนกันค่ะเรามีเตา
อ่าบ้านแม่นารีรัตน์หรือว่าบ้านพี่
ใช่บ้านแม่นารีค่ะ
บ้านแม่นารีป้าดเอา
เราก็นั่งแล้วก็ม้วนเตาถ่าน
บังแอะบังแอะเขามีของขนาดนี้แหละเดี๋ยวต้องต้องไปเดี๋ยวต้องไปเซิร์ฟเขาแล้วนะคะเนี่ย
มีค่ะ <laughs> ใช่เข้าไปที่บ้านเขาเลย
เออ
ขนมเตา
แล้วมีอะไรอีกคะ
ค่ะแล้วก็ข้าวหมากเราจะแปรรูปข้าวแล้วก็แปรรูปผลผลิตอื่น
โอ้โห อันนี้ข้าวมาก อันนี้ข้าวมากก็คือกิเทอร์โมเปียยังเกะข้าวนะกินมากเนาะ
ๆข้าว แล้วก็ ใช่
เรียนแอลกอฮอล์ผสมแต่
ไม่ไม่มีค่ะมันเป็นยีสต์ยีสต์ธรรมชาติ
ไม่มีเหรอ อ๋อเป็นยีสต์
อันนี้มันจะมีจุลินทรีย์พรีไบโอติกจากข้าว
ไบโอติกค่ะ มีจุลินทรีย์ไบโอติกจากข้าวนะคะจะทำให้
ช่วยระบบย่อยค่ะ
โอ้กินไปแล้วอะค่ะก็จะช่วยระบบย่อยอาหารด้วย
แล้วก็ชะลอวัยคุณได้ด้วยนะคะ
อ๋อจริงเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ถ้าคุณทานข้าวหมากเป็นประจำ
อ๋อจริงเหรอคะ
คุณจะหน้าเด็กขึ้นแต่คุณอย่าส่องหน้าคน
โอ้ย
present มากนะคะเพราะว่าเกิดมานานแล้วค่ะ
<laughs>
<laughs>
อยากเตออุ้ยธรรมดาโอ้ยนี่มัน
ต่อ
present เนี่ยไม่ธรรมดานะ
ต่อต่อให้กินขนาดไหนแต่ความที่เกิดมานานค่ะมันก็เลยยับหน่อย
<laughs> ย้ำหน่อยนะ
<chuckles> ค่ะ
ไม่เป็นไรนะดิฉันก็คิดว่าคุณพี่คงจะทานข้าวหมานะ คืนวันไผ่ดิฉันถ่ายวิดีโอไว้อยู่นะคะ
โอเคค่ะ
<laughs> ไผ่พงศธรนะ เห็นพี่เขาอยู่หน้าเวทีนะคะ
โอ้เหรอคะโอ้โหเอวดีเพราะว่าข้าวหมากนี่แหละค่ะ <laughs>
เอลดีพวกเข้ามาอ่ะต่อไปมีอะไรอีกคะที่แบบอยาก present
อันนี้ข้าวเม่าค่ะข้าวเม่าข้าวดอ
ข้าวมาข้าวดอ
ใช่
เอาข้าวอะไรมาทำ
มันเป็นข้าวข้าวก่อนข้าวข้าวข้าวปีนี้ค่ะแต่มันจะออกก่อน
ข้าวปีนี้เดี๋ยวก่อนแล้วเป็นข้าวพันธุ์อะไร
ใช่ระยะน้ำนม
พันธุ์อะไร
ข้าวเจ้าทั่วไปเขาเรียกว่าพันธุ์ข้าวดอ
ข้าวเจ้าต่อไป พันธุ์ข้าวดอ
เราจะทำในนาที่ลุ่มมันจะออกก่อนก่อนที่น้ำจะมาเราจะได้เกี่ยวก่อน
อืม อ๋อเกี่ยวก่อน
ค่ะแล้วเราก็
นี่นะคะข้าวเม่าข้าวเม่าของสเรนเนอร์
เกี่ยวหนีน้ำ ค่ะ
เออគេហៅខោដนะខោដសកលខោដណា
<laughs>
โอ้อาสได้เต้นะจองพิเศษหน่อยเต้
ค่ะหมดแล้วค่ะนี่เป็นข้าวนี่แหละข้าวหอมมะลิสุรินทร์
ก็ ก็
แบบอินทรีย์
ข้าวหอมมะลิสุรินทร์นะคะแบบอินทรีย์แล้วก็จะมีผักต่างๆเนาะที่ว่า
ผลไม้กล้วย
ปลอดสารนะคะก็เนี่ยคุณป้าก็จะมาขายนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณนะ
ก็วันนี้โบก็ต้องขอบคุณนะคะ ร้านจากกลุ่มเกษตรกรทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลที่ให้สัมภาษณ์นะคะ ก็ถ้า ใครอยากจะมาซื้อสินค้าก็รีบมานะคะก็แล้วก็ช่วยสนับสนุนสินค้าเกษตรกรด้วย วันนี้โบก็ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปขอบคุณพี่ที่เขาให้สัมภาษณ์
สวัสดีค่ะ นุก่อนนะคะ
นี่ค่ะของชาวบ้านเลยนะ